ก็สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้ว เพราะว่า อี พี ที่ลงเกี่ยวกับการระเบิดนั้น เสียงผมไม่ค่อยชัดนะครับ พอดีผมไปนั่งดูมาแล้ว ก็วันนี้จะมาเปิดตัวละครให้ดูด้วยนะครับ โรซ่าผมใส่เป็นกำไรโรซ่านะครับ ใส่เป็นของประดับ โล่และถุงมือ ใส่เป็นเสื้อพีท ผมลองเทสละ ไอ้นี่เสื้อนี่บวกหกกับเสื้อพ่อค้าบวกสิบ เสื้อนี้แรงกว่านะครับ ถ้าใส่ระเบิดนะ ผ้าคลุมอลิสบวกสิบสอง แม็กพี เก้าจุดเก้า ฟุกได้มา รองเท้านี้ผมลองเทสกับรองเท้าหมายายแล้ว รองเท้าหมายายบวกแปด รองเท้านี้แรงกว่านะครับ เพราะติดแม็กพี เก้าจุดห้า แหวนดักหลอด ไอแหวนลูน่า ถ้าผมดึงแหวนดักหลอดได้ตีใกล้ เจ็ดจุดห้า ผมก็เล่นแหวนดักหลอดนะ เพราะน่าจะแรงกว่า ขวานบวกสิบ เจาะเกาะสิบ หมวกตีบอส การ์ดมดดาว หน้ากากตีบอส ปากเพน ก็ดาบกิจกรรม แล้วก็เดี๋ยว test damage โดยการกดยาสเต็ง อันนี้มีผลนะ กดเลยนะครับ มีผล ระเบิดแรง การ์ดสองใบ ใส่เป็นตีธาตุดาร์ก สองวงส่วนสัตว์เลี้ยงผมยังมีดองอยู่ในคลังนะ แต่มันยังไม่เวลสิบ ตอนนี้รู้สึกจะมีสัตว์เลี้ยงคาฟ้ากับไอ้โพลิ่งลุง แต่ผมจะลอง test damage เป็นออกเบบี้ก่อน ผมได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจะโยนต้องกดน้ำผึ้งด้วยนะ กินน้ำก่อนคอแห้งโอเวอร์ทัชแม็ก กดโอเวอร์โหลด แล้วก็โยน เก้าสิบหก เอ็ม นะ ลองหลังใหม่ เป็น เก้าสิบหก เอ็ม นะ รอคูลดาวน์ก่อน โอเวอร์โหลด เก้าสิบเจ็ด เอ็ม นะ น่าจะแรง แรงกว่านะ ไม่ต้องสงสัยทำไมผมกด skill นี้แล้วมันติดคูติด cooldown เพราะว่าผมยังไม่ได้ปลด status สามร้อยนะ ถ้าปลดมาอัพ dex ให้มันลดไล่ได้ ลองอีกหลังหนึ่งนะ หลังหนึ่ง หลัง Pen ติดแม็กก็พีสิบ ลองดู ลองดู มินิได้เจ็ดสิบหก หลังตีบอสได้เจ็ดสิบเจ็ด เอ้ย <coughs> ขออภัย หลังมีดได้เก้าสิบหก เอ็ม หลังตีบอสได้เก้าสิบเจ็ด เอ็ม โอเวอร์โหลด เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า เอ็ม นะ damage มันยังแกว่งอยู่นะ เพราะว่าบางทีผมยังไม่สุด ผมของผมยังไม่มากมายขนาดนั้น สมุดผมก็บ้านๆ แม็ก เอช พี ได้สามหมื่น เอ ดี เค หนึ่งพัน แล้วก็ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้เติมนะครับ ไอ้ที่กากาชาที่ได้มานี่ฟุกได้มาทั้งนั้น เติมแค่คาฟ้าอย่างเดียว น่าจะเป็นพอเป็นแนวทางให้ใครหลายคนได้สำหรับทุกคนที่ไม่ชอบเติมนะครับ เกมนี้ ขยันเล่นอย่างเดียว ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปหน้าด้วยนะครับ คลิปหน้าจะผมมาบอก รายละเอียดเจาะจงเกี่ยวกับสายนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณด้วยครับวันนี้